สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเสียงจากอวกาศ Podcast นะครับ รายการที่จะพาคุณออกนอกโลกไปยังห้วงความคิดในอวกาศสักพัก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดาวเคราะห์เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดเลยครับ ดาวพุธ ใช่ครับ ดาวเคราะห์ดวงเล็ก ๆ ดวงนี้เนี่ยจากข้อมูลที่เรามีเอ่อมันเต็มไปด้วยเรื่องน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ทั้งสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วแล้วก็มีความลับน่าค้นหาเยอะแยะไปหมด เราจะมาดูกันครับว่าอะไรทำให้ดาวพุธมันพิเศษแล้วก็น่าสนใจขนาดนี้
ใช่เลยค่ะ ดาวพุธนี่เหมือนเป็นเอ่อเหมือนห้องทดลองของธรรมชาติเลยนะคะ มีอะไรแปลกๆที่น่าสนใจเยอะมาก ตั้งแต่เรื่องโครงสร้างข้างใน ไปจนถึงพื้นผิว หรือว่าสภาพอากาศที่เอ่อท้าทายมากๆ การศึกษาดาวพุธนี่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องการเกิดของระบบสุริยะได้มากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ว่าคิดเป็นตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของมวลดาวทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ใหญ่มากจริง ๆ ใหญ่กว่าแกนโลกเยอะเลยค่ะ ถ้าเทียบตามสัดส่วนนะคะ ซึ่งจุดนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็ยังเป็นเอ่อปริศนาอยู่เหมือนกันนะคะ การที่แกนมันใหญ่ขนาดนี้ อาจจะบอกเราถึงอดีตที่ค่อนข้างรุนแรงของดาวพุธ มีทฤษฎีหนึ่งเขาว่ากันว่า ดาวพุธอาจจะเคยชนกับอะไรใหญ่ ๆ ค่ะ ตอนที่ระบบสุริยะเพิ่งเริ่มก่อตัวใหม่
อ๋อเหรอครับ ชนแรงจนเปลือกนอกหลุดไปงั้นเหรอครับ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้เปลือกกับเนื้อดาวชั้นบนๆหายไปเยอะ เหลือแต่แกนที่เป็นโลหะหนักเป็นส่วนใหญ่
หูด ฟังดูเหมือนผ่านอะไรมาเยอะนะครับเนี่ยดาวดวงนี้ แล้วสภาพแวดล้อมก็เอ่อสุดขั้วสมชื่อจริง ๆ นะครับ กลางวันนี่ร้อนจัด สี่ร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ร้อนขนาดหลอมตะกั่วได้เลย แต่พอตกกลางคืนปุ๊บ หนาวติดลบไปถึงลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ต่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่มันเอ่อต่างกันสุดขั้วขนาดเนี้ย ก็เป็นเพราะว่าดาวพุธแทบจะไม่มีชั้นบรรยากาศเลยค่ะ มีแค่ที่เรียกว่า exosphere บางๆเบาๆ แทบจะเป็นสุญญากาศเลย มันก็เลยกักเก็บความร้อนหรือช่วยกระจายความร้อนไปด้านกลางคืนไม่ได้นะคะทำให้ด้านที่โดนแดดก็ร้อนเหมือนเตาอบไปเลย ส่วนด้านที่ไม่โดนแดดก็เย็นจัดเหมือนช่องฟรีซ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เพราะไม่มีเกราะอย่างชั้นบรรยากาศนี่เอง แต่ที่ผมทึ่งมากๆเลยคือ ถึงจะร้อนขนาดนั้นเนี่ย กลับมีคนไปเจอน้ำแข็ง น้ำแข็งที่ขั้วโลกของดาวพุธ มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงครับ ในสภาพแบบนั้น
นั่นสิคะ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆค่ะ มีการประมาณกันว่าน่าจะมีน้ำแข็งอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะราวๆแสนล้านถึงล้านล้านตันเลยค่ะ ซ่อนอยู่ในหลุมอุกกาบาตลึกๆ ตรงแถวขั้วโลกที่เอ่อแสงอาทิตย์ส่องไปไม่ถึงเลยตลอดกาล
อ๋อ อยู่ในเงาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ มันก็เย็นพอที่น้ำแข็งจะอยู่ได้ไม่ละลายไปไหน เชื่อกันว่าน้ำแข็งพวกนี้อาจจะมาจากดาวหางหรืออุกกาบาตที่เคยพุ่งชนในอดีต แล้วก็พาน้ำมาด้วย หรืออาจจะมีกระบวนการอะไรบางอย่างจากข้างในดาวเองก็ได้นะคะ การที่มีน้ำอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ ก็บอกอะไรเราได้เยอะเกี่ยวกับประวัติของดาวพุธค่ะ
น่าสนใจจริง ๆ ครับ นอกจากน้ำแข็งแล้ว พื้นผิวก็ดูคล้ายๆดวงจันทร์เลยใช่ไหมครับ แบบว่าเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาต แล้วก็มีหลุมใหญ่ยักษ์ที่ชื่อ Caloris Basin ด้วย ใหญ่มากเลยนี่ครับ
ถูกต้องค่ะ พื้นผิวที่เต็มไปด้วยหลุมนี่ก็บอกเราว่าดาวพุธโดนชนมาเยอะมากๆตลอดประวัติศาสตร์ เพราะไม่มีบรรยากาศคอยช่วยเผาไหม้เหมือนโลกเราไงคะ อะไรพุ่งเข้ามาก็ชนเต็มๆ นอกจากหลุมนะคะ ก็ยังมีลักษณะทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจอีกอย่าง คือหน้าผาสูงๆที่เรียกว่าสกาฟส์นะคะ มันกระจายอยู่ทั่วดาวเลย เหมือนเป็นรอยย่น
รอยย่นเหรอครับ เกิดจากอะไร
ค่ะ เชื่อว่าเกิดจากตอนที่แกนเหล็กใหญ่ ๆ ข้างใน มันเย็นตัวลงแล้วก็หดตัวในอดีตค่ะ พอแกนมันหดเปลือกดาวที่แข็งแล้วมันก็เลยย่นตามไปด้วย เหมือนผิวแอปเปิลที่เหี่ยวๆนะคะ
โอ้โห มีแต่เรื่องเทื่องนะครับเนี่ย อีกเรื่องที่ผมว่าแปลกมากคือเรื่องการโคจร เห็นว่าวันกับคืนบนดาวพุธยาวมากๆ คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วันของโลก นานกว่าปีของดาวพุธเองอีก มันเป็นไปได้ยังไงครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลจากจังหวะการหมุนรอบตัวเองกับโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่ไม่เหมือนใครของดาวพุธค่ะ คือดาวพุธหมุนรอบตัวเองช้ามาก ใช้เวลาตั้ง ห้าสิบเก้า วันของโลกเนี่ยค่ะ ถึงจะหมุนครบรอบ แต่กลับโคจรรอบดวงอาทิตย์เร็วมาก แค่ แปดสิบแปด วันของโลกก็ครบรอบแล้ว พอสองอย่างนี้มารวมกันก็เลยทำให้ช่วงเวลาตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นครั้งหนึ่ง จนถึงพระอาทิตย์ขึ้นครั้งต่อไป หรือที่เรียกว่าวันสุริยคตินะคะ มันยาวนานถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วันของโลกเลย
โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วัน
ใช่ค่ะ ยาวที่สุดในระบบสุริยะเลย
นานมากจริง ๆ ครับ จินตนาการตามยากเลย แล้วยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ ดาวพุธยังมีสนามแม่เหล็กด้วย ถึงจะอ่อนมากๆ แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกเอง
ใช่ค่ะ การที่ยังมีสนามแม่เหล็กอยู่แม้จะอ่อนมากๆก็ตาม มันบอกเราว่าแกนเหล็กใหญ่ๆ ข้างในดาวพุธเนี่ยน่าจะยังมีส่วนที่เป็นของเหลว แล้วก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ค่ะทำให้เกิดกระบวนการไดนาโม สร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมาได้ ถึงจะอ่อนนะคะ แต่มันก็ยังพอช่วยปกป้องพื้นผิวกับเอ็กโซสเฟียร์บางๆ นั่นจากลมสุริยะได้บ้างค่ะ ก็นับเป็นอีกเรื่องพิเศษของดาวดวงนี้
สรุปแล้วดาวพุธนี้เป็นดาวเคราะห์ที่ เอ่อ สุดขั้วแล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องมหัศจรรย์จริง ๆ นะครับ ทั้งแกนเหล็กยักษ์ที่อาจจะซ่อนเรื่องราวการเกิดที่น่าสนใจไว้ อุณหภูมิที่ต่างกันสุดๆ การมีน้ำแข็งในที่ที่ไม่น่าจะมีได้ แล้วก็วันคืนที่ยาวนานเหลือเชื่อ แถมยังมีสนามแม่เหล็กอีก
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อมูลพวกนี้ก็ทำให้เราเห็นว่า ดาวเคราะห์เพื่อนบ้านเราแต่ละดวงมันซับซ้อนแล้วก็หลากหลายมากๆ แต่ละดวงก็มีเรื่องราว มีปริศนาของตัวเอง ดาวพุธเองก็ยังมีความลับอีกเยอะเลยค่ะ ที่รอให้ยานสำรวจในอนาคตไปค้นหาคำตอบ
และนี่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะฝากให้คุณผู้ฟังลองไปคิดตามกันดูนะครับ ในเมื่อดาวพุธมีสภาพแวดล้อมที่ท้าทายมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีทรัพยากรที่น่าสนใจอย่างน้ำแข็งซ่อนอยู่ ถ้าในอนาคตเราจะส่งภารกิจไปสำรวจดาวพุธอีกครั้งเนี่ย เราควรจะให้ความสำคัญกับการไขความลับด้านไหนเป็นพิเศษดีครับ เพื่อที่จะเข้าใจดาวเคราะห์ดวงนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
ก็เลยน่าสงสัยว่าดาวเคราะห์ที่ดูไม่น่าจะอยู่ได้แบบนี้ทำไมมนุษย์เราถึงเอ่อถึงสนใจกันนัก วันนี้เราจะมาลองคุยข้อมูลหาคำตอบกันค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่มีเนี่ยนะครับ พอจะสรุปได้ว่าความน่าสนใจมันมาจากสักสี่ด้านหลักๆ เลยครับ
สี่ด้านหลักๆ มีอะไรบ้างคะ
ก็คือ หนึ่ง. ความสำคัญทางวิทยาศาสตร์ สอง. ศักยภาพเรื่องทรัพยากร สาม. ก็จะเป็นความท้าทายทางเทคโนโลยีที่แบบว่ามันกระตุ้นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สี่. ความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมของเราครับ
น่าสนใจทุกด้านเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ด้านวิทยาศาสตร์ก่อนเลย ดาวพุธนี่มันมีความพิเศษทางวิทยาศาสตร์ยังไงบ้างคะ
ครับ คือด้วยความที่มันเป็นดาวเคราะห์หิน อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก แล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่เอ่อค่อนข้างเฉพาะตัวสุดๆ
ค่ะ
มันก็เลยเหมือนเป็นห้องทดลองธรรมชาติชั้นดีเลยครับ ที่ช่วยให้เราเอ่อทำความเข้าใจเรื่องการเกิดการก่อตัวของดาวเคราะห์คล้ายโลกเรา แล้วก็ระบบสุริยะในยุคแรก ๆ ได้ดีมากเลยครับ
อ๋อ หมายถึงการศึกษาสภาพที่มันดูสุดขั้วมากๆ ของดาวพุธเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ การศึกษาสภาพสุดขั้วพวกนี้ มันให้ข้อมูลเชิงเปรียบเทียบที่มีค่ามากๆครับผม
แล้วสภาพสุดขั้วที่ว่าเนี่ยนอกจากเรื่องอุณหภูมิที่ต่างกันสุดๆ แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือมันแทบจะไม่มีชั้นบรรยากาศเลยครับ
อ๋อ ไม่มีบรรยากาศ
มีแค่ชั้นบางมากๆ ที่เราเรียกว่า exosphere นะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเอ่อออกซิเจน โซเดียม ไฮโดรเจน ฮีเลียม โพแทสเซียม อะไรพวกนี้ปริมาณน้อยมากๆ
ค่ะ
พอไม่มีบรรยากาศก็เลยกักเก็บความร้อนไม่ได้ อุณหภูมิก็เลยแกว่งขนาดนั้น
ถูกต้องครับ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือโครงสร้างข้างในครับ ดาวพุธเนี่ยมีแกนกลางเป็นเหล็กที่ใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดไหนคะ
ๆ คิดเป็นสัดส่วนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของมวลดาวทั้งดวงเลยนะครับ หรือถ้าคิดตามรัศมีก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรัศมีดาวเลยทีเดียว
โอ้โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของมวลเป็นแกนเหล็ก นั่นมันต่างจากโลกเราเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เยอะมาก
แล้วสัดส่วนที่มันดูแปลกๆแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเกิดดาวเคราะห์ได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับผม คือสัดส่วนแกนเหล็กที่ใหญ่ขนาดนี้ มันทำให้ดาวพุธมีความหนาแน่นสูงมากนะครับ เป็นรองแค่โลกเราเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
มีทฤษฎีหนึ่งที่เชื่อว่านะครับ อาจจะเกิดจากการชนครั้งใหญ่ในอดีตนานมาแล้ว การชนมันอาจจะพัดเอาเปลือกดาวกับเนื้อดาวส่วนใหญ่ออกไป เหลือแต่แกนเหล็กไว้ในสัดส่วนที่สูงผิดปกติแบบนี้แหละครับ
อ๋อ เป็นไปได้นะคะ
การเข้าใจตรงนี้มันก็ช่วยให้เราปะติดปะต่อภาพการเกิดระบบสุริยะได้ชัดขึ้น แต่ก็น่าแปลกนะครับ ทั้งที่มีแกนเหล็กใหญ่ขนาดนั้น สนามแม่เหล็กของดาวพุธกลับอ่อนมาก แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกเอง
อ้าวเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังพยายามหาคำตอบกันอยู่ครับผม
อืม น่าสนใจค่ะ นอกจากโครงสร้างที่แปลกแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่ทำให้หลายคนเอ่อประหลาดใจมาก ก็น่าจะเป็นการค้นพบน้ำแข็งใช่ไหมคะ บนดาวที่ร้อนขนาดนั้นเนี่ยนะ
ใช่เลยครับ อันนี้น่าประหลาดใจจริง ๆ ครับ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด แต่กลับมีน้ำแข็งได้
ค่ะ แล้วเจอมันที่ไหนคะ
เราพบน้ำแข็งปริมาณมหาศาลเลยนะครับ อาจจะถึงหนึ่งแสนล้านถึง หนึ่งพัน ล้านล้านกิโลกรัมเลยทีเดียว
โห เยอะมาก
ครับ ซ่อนตัวอยู่ในหลุมอุกกาบาตลึกๆ ตรงบริเวณขั้วดาวที่แสงอาทิตย์ส่องไปไม่ถึงเลยตลอดกาล เป็นเงามืดถาวรนะครับ
อ๋อ อยู่ในเงาตลอดเวลาก็เลยเย็นพอที่น้ำแข็งจะอยู่ได้ แม้จะอยู่เป็นดาวพุธ
ใช่ครับผม
แล้วน้ำแข็งที่ว่านี่มันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างคะ ในเมื่อเราคงไปตั้งรกรากที่นั่นไม่ได้อยู่แล้ว
นี่แหละครับ คือศักยภาพด้านทรัพยากรที่สำคัญมาก ถึงแม้ดาวพุธไม่เหมาะกับการไปอยู่จริงๆ
ค่ะ
แต่น้ำแข็งตรงนี้อาจจะเป็นแหล่งผลิตน้ำ ผลิตออกซิเจน หรืออาจจะทำเป็นเชื้อเพลิงจรวดสำหรับภารกิจสำรวจอวกาศในอนาคตได้ครับ
อ๋อ หมายถึงใช้เป็นเหมือนสถานีเติมเสบียงระหว่างทาง
ประมาณนั้นเลยครับสำหรับการสำรวจระบบสุริยะชั้นใน หรือภารกิจที่ไกลออกไป ก็ถือว่ามีค่ามากครับ
แต่การจะไปถึงดาวพุธหรือไปใช้ประโยชน์จากธรรมชาติพวกนี้มันก็คงไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากทั้งร้อนทั้งรังสี
โอ้โห แน่นอนครับ ท้าทายสุดๆ ครับผม ความท้าทายมหาศาลนี่แหละครับ ที่มันผลักดันเทคโนโลยีอวกาศของเราให้ก้าวหน้าไปอีก
ผลักดันยังไงคะ
ก็ต้องพัฒนาวัสดุที่ทนความร้อนสูงๆ ระบบป้องกันรังสีที่เก่งๆ แล้วก็เทคนิคการนำทางที่ซับซ้อน อย่างเช่นเทคนิคที่เรียกว่า gravity assist
Gravity Assist
ครับ คือการใช้แรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดวงอื่น อย่างเช่นโลกหรือดาวศุกร์ช่วยเหวี่ยงยานอวกาศเพื่อปรับความเร็วแล้วก็ทิศทาง ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงไปได้มหาศาลเลยครับ
โอ้ ค่ะ เป็นเทคนิคที่ฉลาดมากเลย
ใช่ครับ ความสำเร็จของภารกิจที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้ว อย่าง Mariner สิบ ที่เป็นยานลำแรกที่ไปถึง Messenger ก็เป็นยานลำแรกที่โคจรรอบดาวพุธได้สำเร็จ
ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงความผูกพันเอ่อเรากับดาวพุธนี่รู้จักกันมานานมากแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์ยุคใหม่
ใช่เลยครับ เพราะว่า ดาวพุธเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ห้าดวงที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากโลก
อ๋อจริงด้วยค่ะ
คนสมัยโบราณเขาก็เลยรู้จักแล้วก็สังเกตการณ์กันมานานแล้วครับ อย่างชาวกรีกโบราณเนี่ยเขาก็มีชื่อเรียกดาวพุธนะ
เรียกว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่าสติลบอนครับ แปลว่าดาวที่ระยิบระยับ หรือบางทีก็เรียกว่าเฮอร์มิสตามชื่อเทพผู้ส่งสารของเขา เพราะเห็นว่ามันเคลื่อนที่เร็วมากบนท้องฟ้า
เทพเฮอร์มิสที่ว่องไวเหมือนดาวพุธที่โคจรเร็ว
ใช่ครับ ส่วนชาวโรมันเขาก็เรียกว่า Mercurius ซึ่งก็คือเทพ Mercury ของเขา ที่เป็นเทพแห่งการสื่อสาร การค้าแล้วก็ความว่องไวเหมือนกัน
ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อภาษาอังกฤษ Mercury ในปัจจุบันนี้เอง
ถูกต้องครับ ชื่อเหล่านี้มันสะท้อนว่าดาวพุธไม่ได้มีความสำคัญแค่ในเชิงวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ว่าฝังรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของมนุษย์เรามานานมากแล้วครับ
อืม สรุปได้ว่าที่เราสนใจดาวพุธกันเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะความแปลกความสุดขั้วทางกายภาพของมันเท่านั้น แต่เพราะว่ามันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาของระบบสุริยะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีทรัพยากรอย่างน้ำแข็งที่อาจจะมีประโยชน์มากๆในอนาคต เป็นบททดสอบสำคัญของเทคโนโลยีอวกาศเราด้วย แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเรามาตั้งแต่โบราณอีก
ใช่เลยครับ ครบทุกมิติเลย
ค่ะพอเรามองไปที่สภาพแวดล้อมที่มันดูโหดร้ายขนาดนั้น แล้วก็ไปเจอสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ได้ อย่างน้ำแข็งในเงามืด มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ คิดต่อว่ายังไงครับ
ก็คิดว่าในมุมที่ลึกลับที่สุดของดาวพุธที่เรายังไปไม่ถึงหรือยังไม่เข้าใจเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่เอ่อน่าประหลาดใจยิ่งกว่านี้ ซ่อนอยู่อีกได้ก็หรือเปล่าคะ หรือว่าการศึกษาดาวเคราะห์ที่สุดขั้วแบบนี้ มันกำลังบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิต หรือแนวทางการหาทรัพยากรในที่ที่เราคาดไม่ถึงในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้บ้างไหมคะ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ บางทีคำตอบอาจจะรอเราอยู่ในภารกิจสำรวจดาวพุธครั้งต่อๆไปก็ได้นะครับ